สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมก้าวแรกสู่สังเวียนนะครับกับจอยนะครับทุกคนก็จอยที่ผมใช้ไว้เป็นของแฟติกนะครับทุกคน ก็เกมก้าวแรกสู่สังเวียนเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวละคร เป็นตัวคาทามุระแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่โหดมากนะสำหรับคาทามุระนะครับผมก็จะดวลกับฮิปโป้นะครับทุกคน ก็คือว่าดวลกันเลยนะครับทุกคน คาทามุระนี่ก็เป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่ ทำให้ฮิปโป้นี่ชื่นชอบการชกมวยนะครับ ผมจะมาเล่นร่างที่โหดที่สุดของฮิปโป้เลยนะครับทุกคน ก็ฮิปโป้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่ ชกให้เขาล้มเนี่ยสามรอบเนี่ยเราไม่มีทางชนะเขาเลยนะทุกคนเรามันเป็นตัวละครที่โกงมากนะครับทุกคน มาดูท่าเปิดตัวของคาทามุระโคตรเท่เลยนะครับทุกคน นะครับเรา มาดูกันเลยครับผมยกที่หนึ่งนะครับทุกคน ก็ผมจะเล่นไอฮิปโป้เนี่ยมันจะมาใกล้ๆเรานะครับทุกคนมันจะขยับเข้ามาหาเราเรื่อยๆนะครับเราต้องชกหมัดไกลเอาไว้นะครับทุกคนแบบว่าเน้นระยะนะครับทิ้งระยะห่างครับแล้วรอต่อยจังหวะนะครับทุกคน แต่เราค่อยเล่นไปเรื่อยนะครับทุกคนเล่นกับจอยมันจะเล่นง่ายมากนะครับทุกคนจังหวะหลบหมัดเนี่ยมันจะหลบค่อนข้างดีนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับทุกคน เหมือนว่ายกเนี้ยฮิปโป้เนี่ยมันไม่ค่อยแบบว่า เวลาผมเล่นกับฮิปโป้นะมันจะแบบว่าเดินหาเราค่อนข้างที่เยอะนะครับผมก็ต่อยลมไปหลายหมัดเหมือนกันนะครับ ก็เล่นหมัดตรงไปก่อนนะเพราะว่าคาทามุระเนี่ย คือแค่หมัดตรงของเจ้า แรงมากนะครับตรงหมัดตรงของเจ้าตัวเนี่ยเห็นไหมจังหวะหมัดชุดของฮิปโป้เนี่ยเวลามีระยะใกล้เนี่ยมันจะ ออกหมัดชุดโหดมากนะครับสำหรับฮิปโป้เนาะ ผมก็เน้นแบบว่าดึงจังหวะเอานะครับแล้วก็ชกไปนะครับทุกคนก็เน้นโกงบอทหน่อยนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยฮิปโป้เนี่ยมันโหดสุดแล้วนะครับทุกคน สำหรับรุ่นของเขานะครับสำหรับรุ่นผมก็จำไม่ได้นะผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วว่าฮิปโป้เนี่ยมันต่อยรุ่นอะไรนะครับแต่ว่ามันอยู่คนละรุ่นกับคาทามุระนะครับทุกคน ต่อยไปเรื่อยนะทุกคนเอ้าจังหวะนี้หน้าหงายเลยเห็นไหมเราค่อยทำไปเรื่อยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันจะจบยกเท่าไหร่นะเกมนี้เพราะว่าฮิปโป้มันโหดมากนะครับ แต่ว่าหมัดฮุกเนี่ยมันช้ามากเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนนะหงายเลยครับทุกคนเจอหมัดซ้ายตรงเข้าไปนะครับ ร่วงเลยนะครับทุกคนฮิปโป้นะเราต้องรีบจบนะ เพราะว่ามันลึกมันเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาตลอดนะเวลามันดาวลงไปนะครับมันโอ้โหแล้วหมดยกพอดีนะครับทุกคน แต่ว่าเรื่องการชนะคะแนนก็เล่นได้นะผมจำไม่ได้ว่าผมปรับเท่าไหร่นะในรอบนี้เล่นกี่ยกนะ มาทุกคนเรามาดูยกที่สองกันนะครับ ไปครับ เมื่อกี้นี้เราชนะด้วยหมัดตรงนะ หมัดเย็บเข้าไปนะครับทุกคน เราดูจังหวะครับเนี่ยต้องเข้าไประยะนี้ครับแล้วต่อยครับเห็นไหมครับต่อยที่นี่ฮิปโป้นี่หน้าหงายนะ คือหมัดนี่แต่ว่าฮุกของฮิปโป้นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะดูนะครับลูกนี้เลือดสาดนะครับ ค่อยๆโยกไปเรื่อยแล้วก็ต่อยจังหวะนะครับ อาจจะไม่ดูเดือดเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าอิปโป้มันหมัดหนักนะครับ ถ้าโดนหัวทีนี่มีร่วงนะ เป็นตัวละครที่หมัดหนักทั้งซ้ายทั้งขวานะครับทุกคน ผมก็เอาประคัดขึ้นหน่อยครับโอ้แต่ไม่ถึงนะต้องเข้าไปใกล้กว่านี้มาทุกคนเอาลูกนี้แต่ฮิปโป้มัน ทิ้งระยะดีนะครับมาจังหวะนี้ติดมุมนะครับทุกคนเราจะ ใส่หมัดรัวนะ เน้นรัวนะทุกคนเอาแบบไม่ให้มีพื้นที่ต่อยนะแต่ว่ามันโยกหลบเดียวทุกคน แล้วหมัดขวานี่โยกหลบไม่ค่อยได้นะฮิปโป้เนี่ยจังหวะผมดึงแล้วก็ผมก็ต่อยนะครับจังหวะนี้ร่วงเลยนะครับทุกคน ผมจะปิดฉากให้ในยกนี้นะเพราะว่ามันร่วงค่อนข้างไวนะทุกคน ไหนมันลุกตลอดนะลุกไวด้วยนะฮิปโป้แม่งโคตรโกงนะครับ ผมยังไม่เคยแบบว่าชนะน็อกแบบว่าหมัดเดียวของหมัดเล่นหมัดเดียวได้น็อกเอาแต่ผมกดเมื่อกี้ขออภัยนะผมกด speed นะ แต่ว่าจังหวะนี้เราเข้ามุมเลยไม่เป็นไรครับเราช่วงยาวกว่าฮิปโป้เยอะนะ แล้วก็ต่อยกันคนละรุ่นด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเอาเปรียบฮิปโป้เลยครับตอนนี้ผมออกมาจากมุมก่อนครับ ต่อยไปครับทุกคนดูนะ แต่ว่าหมัด พวกนี้ต่อยไม่ค่อยโดนเลยว่ะ ยกซ้ายยกขวาก็ต่อยไปนะครับ หมดยกนะครับยกที่2ก็หมดไปแล้วนะทุกคน ก็คือตอนนี้ผมต่อยทั้งหมด2ยกนี่ฮิปโป้นี่ก็ down ไปทั้ง2ยกเลยนะครับทุกคน แม่งชนะน็อกยากมากนะฮิปโป้เนี่ยตัวละครที่โคตรโกงนะครับเอาผมเดินเข้าหาเลยนะผมจะเดินบุกเลยนะ ว่าคลิปมันจะยาวไปนะทุกคนเราต้องรีบใส่มันนะครับ แล้วร่างที่ผมชกกับฮิปโป้นี่เป็นร่างที่เก่งที่สุดในเกมด้วยนะครับทุกคนมันก็จะโหดมากนะ แต่ว่าเขายังไม่ทำให้เรา down แล้วก็หมัดของฮิปโป้เนี่ยยังโดนเราไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงเรายาวกว่าครับช่วงชกของฮิปโป้เนี่ยจะน้อยกว่าเรานะครับ โดนแล้วครับทุกคนมา หมัดขวานี่โดนมีร่วงครับฮิปโป้ นี่ down ไปแล้วครับ1ครั้งนะครับทุกคนในยกที่3นะ ต้องทำให้ได้นะครับทุกคนเวลาเหลือเยอะนะครับเหลือประมาณ2นาทีได้เลยนะครับทุกคนดูจากในเกมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นในจอยนะผมบอกก่อนว่ามันจะไม่มีปุ่มมารบกวนเราเลยนะครับทุกคนปุ่มเขาเรียกปุ่มที่เราเล่นอ่ะคือมันจะหายไปเลยนะมันดีมากนะเล่นกับจอยมันสนุกมากนะเหมือนเราเล่นใน จอยจริงๆเลยนะทุกคนเหมือนเล่นแบบพวก PSP มันจะมีไหมครับ PS2 อะไรพวกเนี้ย โอ้แล้วทุกคน เอาแล้วเฮ้ยผมต้องตามไปซ้ำดิมันยังไม่ดาวนี่ไม่ดาวแล้วนี่หว่า ผมคิดว่ามันไม่ดาวนะทุกคนเมื่อกี้นี้โอ้โหผมไม่เคยเจอนะเวลาเล่นอ่ะผมไม่ค่อยเจอแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบว่าทุกทีเราโดนแล้วมันจะร่วงไปเลยนะทุกคนอันนี้ไม่ยืดเวลาขนาดนี้นะครับทุกคนถ้าเราซ้ำมันก็ซ้ำได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ล้มเนาะมันยังไม่เขาเรียกว่าเขาไม่เตะพื้นอะไรประมาณนี้ ผมจะนี่เรียบร้อยนะทุกคนเอาซ้ำเลยลูกนี้ไม่ยุบครับทุกคนซ้ำไปนะครับทุกคน วันนี้ก็เราชนะ KO นะครับทุกคนยกที่3นะครับทุกคนเพราะเขาดาว3รอบนะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยว EP หน้าผมจะเล่นให้ดูตัวอื่นเยอะแยะมากมายเพราะว่าตัวละครในเกมนี้ก็มีค่อนข้างที่เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ